นาราเคปกะเทย ขอบคุณดารารุ่นพี่คนนี้มอบโอกาสให้อีกครั้ง ได้รับอิสรภาพอีกครั้งสำหรับนาราเคปกะเทย ท่ามกลางชาวเน็ตส่งกำลังใจให้เธอเป็นจำนวนมาก ซึ่งล่าสุดนาราได้เคลื่อนไหวเฟซบุ๊กเผยภาพกลับมาทำงานรัวๆ พร้อมขอบคุณคนใจดีที่มอบงานให้ โดยบอกว่างานที่2ของวันนี้เป็นงานที่รอคอยมานาน รอการกลับมา รอที่หนูจะได้มีกำลังใจอีกครั้ง กับการได้รับโอกาสจากพี่นัทอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณพี่นัทนิสาที่ได้เห็นหนูเป็นน้องอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้หนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะ และบอกว่าดีใจว่าแกอยากเจอพี่นัทและย้อนไปเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ได้ไปเทคโอเวอร์กับพี่นัทโคตรดีใจ ย้อนไป 2 ปีที่แล้ว ที่เด็กคนนี้ทำผิดพลาด ปัจจุบันนาราได้มีโอกาสกลับมาอีกครั้ง ขอให้หนูได้เจอกับพี่ ทานข้าวกับพี่ เปิดใจคุยกันด้วยเถิด จะขายให้พี่เยอะๆเลย